บทที่สาม ขวัญหล้า เด็กสาวพึมพำเบาๆ ดังจะจดจำไว้ไม่ให้ลืม ถูกแล้ว ขวัญหล้า เขาคนนั้นจะต้องเรียกหนูหรือทักหนูว่า ขวัญหล้า เขาย้ำ แต่หนูจะทราบได้ยังไงล่ะคะ ว่าเขาเป็นคนที่ท่านต้องการ อาจมีคนอื่นเรียกหนูอย่างนั้นก็ได้ แก้วถามอย่างรอบคอบ ถึงแม้จะยังไม่แลเห็นกำไลอันนั้น เธอก็พอจะรู้ว่ามันมีความสำคัญมากมายเพียงใด เมื่อเชลยของไล่ลวงทิพย์ผู้นี้ ไว้เนื้อเชื่อใจเธอ เธอก็ควรจะช่วยเหลือเขาจนสุดความสามารถ ไม่ควรให้มีการผิดพลาดเกิดขึ้น เพื่อความแน่ใจว่าหนูให้คนไม่ผิด หนูจำไว้อีกอย่างหนึ่งก็แล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม บุคคลผู้นั้นจะต้องมีไฝแดงอยู่ที่ท้ายทอย มีไฝแดงอยู่ที่ท้ายทอย ใช่ หนูจำไว้ให้ดีนะ ค่ะ หนูจำได้ เมื่อหนูพบบุคคลผู้นั้น ไม่ว่าหนูจะพบกับความคับแค้นยังไงก็ตาม เขาจะต้องช่วยหนูได้ หากเขาล่วงรู้ว่า หนูเป็นผู้มีบุญคุณต่อฉัน เขาบอกอย่างมั่นใจ ท่านยกย่องหนูมากเกินไปแล้วค่ะ ความจริงหนูไม่ได้มีบุญคุณต่อท่านมากมาย แก้วรู้สึกกระดาก สิ่งที่หนูทำไปนั้น หนูอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สำหรับฉัน ฉันถือว่ามันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ หนูคงไม่รู้หรอกว่าคนเราเวลาที่หิวโหยอดอยากนั้น ข้าวสักก้อน เกลือสักเม็ด มีค่าต่อเขามากมายเพียงใด หนูทราบค่ะ เพราะหนูเคยรู้จักรสของความหิวมาแล้ว เด็กสาวยิ้มคืนๆ บอกเสียงแผ่วสะท้าน หนู เวลาหนูอยู่กับป้า เมื่อป้าไม่พอใจอะไร และถือว่าหนูมีความผิดแล้ว นอกจากการเฆี่ยนตี ป้าก็มักจะทำโทษหนูด้วยการให้อดอาหาร หนูเคยอดข้าวจนแสบท้องมาตั้งแต่เด็กๆ ทำไมเขาใจร้ายอย่างนั้น ป้าของหนูคงเป็นบุคคลประเภทเดียวกับน้องชายของท่านกระมังคะ แก้วพูดเสียงเศร้า นั่นเขาต้องการเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ต้องการครอบครองทรัพย์สมบัติของฉัน ความโลภทำให้มนุษย์เราเห็นผิดเป็นชอบไปได้เสมอ แล้วป้าของหนูล่ะ หนูรู้ไหมว่าเขาต้องการอะไร หนูไม่ทราบค่ะ หนูทราบแต่เพียงว่าป้าเกลียดหนู ไม่ได้รักหนูเหมือนอย่างที่ย่ารัก เออ เมื่อกี้หนูบอกฉันว่า ป้าของหนูจะมารับเมื่อไหร่นะ เย็นนี้ค่ะ งั้นหนูต้องหาโอกาสขุดเอากำไลนั่นไว้เสียก่อน ค่ะ เดี๋ยวหนูจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ฉันขอขอบใจหนูอีกครั้ง และ และขอให้หนูเดินทางโดยปลอดภัย แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง หากไม่ตายเสียก่อน ฉันมีคงโอคงมีโอกาสได้พบ และเห็นรูปร่างหน้าตาของหนู ปานแก้วนภา ท่านจะทราบได้ยังไงล่ะคะว่าเป็นหนูหากบังเอิญพบหนู กำไลอันนั้นจะทำให้ฉันรู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่เผื่อหนูพบคนที่เขาเรียกหนูว่าขวัญหล้าและหนูมอบกำไลให้เขาไปแล้วล่ะคะท่านจะทราบได้ยังไงว่าเป็นหนู ถ้ามีคนเรียกหนูว่าขวัญหล้าและหนูได้มอบกำไลให้เขาไปแล้วยิ่งเป็นการง่ายที่หนูกับฉันจะได้พบกัน เพราะ เพราะอะไรคะ เธอรีบซักถามด้วยความสงสัยสนใจ เพราะเขาผู้นั้นจะช่วยให้ฉันกับหนูพบกันจนได้ แต่ แต่หนูยังไม่ทราบเลยค่ะว่าท่านชื่ออะไร ปานแก้วเลียบเคียงถามเขาทางอ้อม คำตอบที่เธอได้รับก็คือ เขาผู้นั้นจะบอกหนูเองว่าฉันชื่ออะไรเป็นใครมาจากไหน ตอนนี้ขอให้ทุกอย่างเป็นความลับไปก่อน หนูคงไม่โกรธฉันนะ หนูไม่โกรธหรอกค่ะเพราะหนูทราบว่าท่านยังต้องการให้ทุกอย่างเป็นความลับจะเปิดเผยก็ต่อเมื่อถึงเวลาอันสมควร เด็กสาวผู้มีจิตใจงดงามรีบบอกอย่างอ่อนหวาน ขอบใจที่หนูเข้าใจฉัน ชายสูงอายุซึ่งแก้วไม่มีโอกาสได้แลเห็นรูปร่างหน้าตากล่าวขอบใจ อีกครู่ต่อมาแก้วก็อำลาจากเขาและถึงแม้เขาจะไม่มีโอกาสแลเห็นการคารวะของเธอแก้วก็ประนมมือขึ้นไหว้อย่างนอบน้อม หนูลาท่านก่อนค่ะ ขอให้หนูเดินทางโดยปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายนานาชนิด เขาให้ศีลให้พรเธออีกครั้ง ต่อจากนั้นปานแก้วก็วิ่งลัดล้อกลับไร่ฝางคำเธอลอดรั้วลวดหนามกั้นเขตเข้าไปอย่างว่องไวชำนิชำนาญ ถึงแม้ต่างฝ่ายต่างจะไม่เคยเห็นรูปร่างหน้าตาของกันและกันความสัมพันธ์ทางใจก็มีต่อกันอย่างแนบแน่นลึกซึ้งเสมือนดังเป็นเครือญาติฉะนั้นจำเป็นอยู่เองที่จะรู้สึกใจหายอาลัยอาวรณ์เป็นธรรมดา วันนั้นเวลายิ่งล่วงไปปานแก้วก็ยิ่งกระวนกระวายใจหาความสงบไม่ได้ทั้งนี้ก็เพราะกำหนดเวลาที่ป้าจะมารับเธอใกล้เข้ามาทุกทีแต่เธอก็ยังไม่มีโอกาสไปขุดเอากำไลมาเก็บไว้ด้วยเธอไม่มีเครื่องมือสำหรับจะขุดดินตรงนั้น เวลาแต่ละวินาทีคงผ่านไปอย่างรวดเร็ว หากป้ามาเราเราเราคงไม่มีโอกาสช่วยท่าน เราจะทำยังไงดี เด็กสาวเฝ้าถามตนเองในที่สุดก็หวนคิดถึงอินทร อิทธิเดชบุตรชายโทนของพ่อนายฝางคำกับแม่นายสารพีผู้เป็นนาย เขาผู้นั้นคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยเธอได้ หลังจากคิดเช่นนี้และตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าจะให้อินทร์ช่วยเธอ เธอจึงไม่เลี่ยงหลบการพบกับเขาอีกต่อไป แกล้งลงไปจากเรือนพักคนใช้ให้เขาเห็น ซึ่งก็ได้ผล อินทร์ได้ตามเธอมา วูบหนึ่งที่แก้วบังเกิดความละอายว่าเธอกำลังใช้มารยาหญิงลวงอินทร์เพื่อขอให้เขาช่วยเธอ แก้ว หนุ่มน้อยทายาทของพ่อเลี้ยงฝังคำเรียกเบาๆทางเบื้องหลัง เด็กสาวจึงหยุดอยู่กับที่และหันมามองดูเขาเป็นเชิงถาม แก้วจะไปไหน ไปสุดเขตไร่ค่ะ ไปทำไม อินทร์ซักอย่างสงสัย และก่อนที่แก้วจะตอบว่าอะไร เขาก็ชิงถามต่อไปอย่างหวงแหน ลิษยาว่า แก้วนัดพบใครหรือ ขณะที่ถามเขามองอย่างคาดคั้น เปล่าค่ะ แก้วไม่ได้นัดพบใคร แก้วจะไปเอาของอย่างหนึ่งของแก้วมาต่างหาก ของอะไร ใจชื้นขึ้น แก้วหันไปรอบๆบริเวณนั้น คล้ายเกรงว่าจะมีผู้อื่นมาแลเห็น และได้ยินการสนทนาของเธอ อากัปกิริยาเช่นนี้ได้สร้างความสงสัยให้แก่อินทร์มิใช่น้อย เขารีบทวงถามว่า แก้วยังไม่ได้ตอบฉันเลยว่าของอะไร คุณอินทร์สัญญากับแก้วก่อนได้ไหมคะ ว่าจะไม่บอกใครหากทราบจากแก้วแล้ว เธอเตรียมขอคำมั่นสัญญา เขาจัดแจงตกปรับรับคำทันที โดยไม่ยอมเสียเวลาคิด ฉันสัญญา แม้แต่พ่อนายกับแม่นาย คุณก็บอกไม่ได้นะคะ ตกลง ตอบรับเสียงหนัก ปานแก้วจึงบอกเขาไปตามแผนว่า แก้วมีกำไลเก่าแก่อยู่อันหนึ่งค่ะ เป็นสมบัติเดิมของแม่ พ่อจึงเก็บไว้ให้แก้ว แก้วรักมันมาก เพราะเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของแม่ แต่ป้าพยายามจะเอาของแก้วไปค่ะ แก้ว แก้วเลยปลดป้าว่าหายไปแล้ว พอแก้วมาอยู่ที่นี่ แก้วเลยแอบนำมันไปฝังไว้ที่ใต้ต้นทองกวาว หมายความว่าตอนนี้แก้วจะขุดมันขึ้นมาหรือ ค่ะ แก้วจึงไม่อยากให้ใครทราบ กลัวจะพลั้งปากพูดให้ป้ารู้ เพราะหากป้ารู้เข้า นอกจากกำไลจะถูกยึดแล้ว ยังจะถูกป้าลงโทษฐานกล่าวเท็จอีกค่ะ ฉันเข้าใจแล้ว แก้วทำใจให้สบายเถอะ ฉันจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ อินทร์เชื่อสนิท จนแก้วอยากจะชมความสามารถของตน ที่ทำให้เขาเชื่ออย่างปราศจากข้อสงสัย ข้องใจ แต่ก็กระดากใจ ไม่อาจชมได้ เพราะมันเป็นความสามารถที่เนื่องมาจากการกล่าวเท็จ ขอบคุณค่ะ แก้วว่าจะขุดเอากำไลมีเครื่องมือแล้วหรือ ยังค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาจอบมาช่วยแก้วขุด เขาเอ่ยอาสา แก้วมองเขาด้วยความขอบคุณอย่างแท้จริง แก้วรอฉันก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปเอาจอบมา อินทร์บอกให้เด็กสาวรอก่อนที่เขาจะผ่าไป ค่ะ ในที่สุดความช่วยเหลือของอินทร์แก้วก็ได้พบสิ่งที่ต้องการ ทุกอย่างเป็นไปตามที่ชายสูงอายุผู้นั้นบอก เมื่ออินทร์ขุดไปไม่ลึกนัก ก็พบโอ่งดินใบเล็ก มีฝาปิด พร้อม และเมื่อเปิดฝาออก กำไลนั้น ห่อกระดาษสีขาวบางๆไว้อย่างเรียบร้อย ขอดูหน่อยสิแก้ว สวยไหม อินทร์ขอดู แก้วไม่ตอบว่าสวยหรือไม่ เพราะเธอเองก็ยังไม่เคยแลเห็นมัน ดังนั้นจึงส่งให้เขาและบอกอย่างชาญฉลาดว่า คุณอินทร์ดูเอาเองสิคะ ว่าสวยไหม เขารับไปแก้ออกดู แก้วใจเต้นโครมคราม ดวงตาดำโตจับจ้องอยู่ที่กำไล ซึ่งอินทร์กำลังหยิบขึ้นมาพิจารณา ความจริงกำไลอันนั้นไม่ได้วิจิตรพิสดารสมกับความสำคัญของมัน เป็นเพียงกำไลสีขาว ดูคล้ายเงิน รูปร่างเหมือนกำไลข้อเท้า ซึ่งเด็กสมัยโบราณนิยมสวมกัน จะแปลกอยู่นิด ก็ตรงลวดลายที่สลักเสลาอยู่รอบๆเท่านั้น ซึ่งแก้วอยากจะคิดว่าแปลกตาและสวย คงจะทำด้วยเงินนะคะ แก้วพูดขึ้นลอยๆ อินทร์ส่ายหน้า พลิกไปพลิกมาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ส่งคืนให้ ไม่ใช่เงินหรอก ทองคำขาวต่างหาก แก้วเก็บรักษาไว้ให้ดีนะ รู้สึกว่าจะเป็นของเก่าแก่ ค่ะ ไหน ลองสวมดูสิ แก้วก็ทำตาม ฉับพลัน เธอก็บังเกิดความรู้สึกประหลาด เริ่มรัก และคิดว่ามันเป็นกำไลที่สวยที่สุด เท่าที่เธอได้แลเห็นมา แม้แต่กำไลประดับเพชรของแม่นายสารพีก็ยังไม่งามเทียบเท่า เวลาแก้วสวมแล้ว แขนสวยขึ้นอีกแยะ อินทร์กล่าวชมด้วยความรู้สึกอันแท้จริง และมองดูเขานั่งคุกเข่าชมเชยกำไลนั้น ชมเชยกำไลนั้นด้วยสายตาอ่อนโยน ดื่มด่ำไปด้วยความรัก แก้ว เขาเรียกเธอเบาๆ ปานแก้วสละสายตาจากกำไลมองไปยังคนเรียก ครั้นพบประกายที่ทอดมาจากดวงตาของเขา หัวใจก็ต้องเต้นแรง พร้อมกับรู้สึกอึดอัด ตอนนั้นเรายังพูดค้างกันอยู่ พอดีแม่ให้แม่เฒ่าบุญยืนมาตามฉัน แก้วอึกอัก ไม่รู้จะพูดว่าอะไรดี แก้วรู้ใช่ไหม ว่าฉันรักแก้ว รักอย่างที่พ่อรักแม่ แก้วก้มหน้าพิจารณากำไลเสีย ไม่กล้าสบตาผู้ที่นั่งคุกเข่าอยู่เบื้องหน้า แล้วแก้วล่ะ รักฉันบ้างไหม ผิวหน้าขาว เกลี้ยงเกลา ราวกับสตรีของอินทร์แดงระเรื่อเมื่อถามประโยคนี้ พร้อมกันเขาก็เฝ้ารอคอยคำตอบจากเด็กสาวอย่างกระวนกระวาย แก้วบอกฉันเถิด ไม่ต้องกลัวฉันเสียใจ แม้แก้วจะไม่รักฉัน เขาวอนถาม รักหรือ แก้วบอกไม่ถูกว่ารักอินทร์หรือเปล่า ทั้งนี้ก็เพราะแก้วยังเยาว์เกินไปสำหรับความรัก แต่จะอย่างไรก็ตาม ความเป็นผู้หญิงทำให้แก้วอดตื่นเต้นภาคภูมิใจไม่ได้ ด้วยรู้ดีว่าอินทร์อิทธิเดชทายาทของพ่อนายฝางคำ เป็นที่หมายปองของสาวน้อยทั่วไป แต่เขาก็ไม่เคยสนใจใครเป็นพิเศษ เขาสนใจเอาใจใส่แต่การเรียนและการงานในไร่ แต่แล้วเธอก็ได้ประจักษ์ว่าผู้หญิงที่อินทร์รักและสนใจคือตัวเธอ เด็กซึ่งถูกนำมาให้บิดามารดาของเขาใช้แทนค่าดอกเบี้ย โปรดบอกฉันเถิดแก้ว อย่าทรมานฉันเลย เขาวิงวอนขอร้องเสียงอ่อนโยน แก้ว แก้วตอบคุณอินทร์ไม่ถูกหรอกค่ะ แก้วไม่ได้รักคุณอินทร์แต่แก้วก็ไม่ได้เกลียด แก้วไม่ทราบว่าความรักเป็นยังไง เรา เรายังเด็กเกินไปค่ะ อย่าไปคิดถึงมันดีกว่า แก้วเงยหน้าขึ้นบอกอย่างซื่อๆ อินทร์ยิ้ม เพิ่มความรัก เอ็นดูแม่สาวน้อยยากไร้ของเขายิ่งขึ้น แก้วไม่ได้รักเขา แต่ก็ไม่ได้เกลียด เพียงแค่นี้เขาก็พึงพอใจแล้ว ใครบอกว่าเรายังเด็กเกินไป แก้วอายุสิบห้า เป็นนางสาวแล้ว ส่วนฉันอายุยี่สิบสอง เป็นผู้ใหญ่ตามกฎหมายมาตั้งสองปี เขาแย้งคล้ายเย้า ไม่ได้จริงจังอะไรนัก แต่แก้วอยากเป็นเด็กมากกว่าเป็นสาวนี่คะ เด็กสาวเถียงด้วยท่าทางขึงขังจนอินทร์นึกขำ งั้นแก้วสัญญาได้ไหม แก้วเป็นสาวเมื่อไหร่ แก้วจะต้องนึกถึงฉันเป็นคนแรกและรักฉัน เขาวิงวอนทั้งแววตาและน้ำเสียง แก้วส่ายหน้าไปมาช้าๆ คุณอินทร์อย่าให้แก้วสัญญาเลยค่ะ หลังจากที่จากกันวันนี้แล้ว แก้วกับคุณอินทร์อาจไม่มีโอกาสได้พบกันอีกก็ได้ เสียงที่พูดแผ่วเศร้า แต่ฉันมั่นใจว่าเราจะต้องได้พบกันอีก แก้วอย่าลืมฉันก็แล้วกัน ส่วนฉัน ฉันจะไม่ลืมแก้วชั่วชีวิต ตอนท้ายเขาเน้นเสียงหนัก แก้วเองก็จะไม่ลืมคุณอินทร์พ่อนาย แม่นาย ตลอดจนทุกคนที่ให้ความเมตตาแก่แก้วค่ะ แก้วบอกอย่างกตัญญูรู้คุณมากกว่าอื่น ขอบใจแก้วมาก เพื่อไม่ให้แก้วลืมฉันเร็วเกินไป ฉันขอมอบของสิ่งหนึ่งให้แก้วไว้เป็นที่ระลึก พูดจบเขาก็ก้มศีรษะ ถอดสร้อยคอทองคำเส้นเล็กแบบสวยออกมาถือไว้ แก้วมองดูอย่างงุนงง สร้อยที่มีเหรียญทองคำลงยา รูปวงรีงดงามห้อยอยู่ เหรียญอันนี้แม่เคยให้ฉันห้อยคอตั้งแต่เด็กๆส่วนสายสร้อยฉันจ้างเขาทำเมื่อเดือนที่แล้วนี้เองตั้งใจว่าจะเก็บไว้ให้แก้ววันปีใหม่ เมื่อแก้วจะต้องจากฉันไปก่อนถึงวันนั้นฉันจึงมอบให้แก้ววันนี้แทน แก้ว รับไว้เถอะอย่าให้ฉันเสียใจว่าแก้วรังเกียจฉัน เขาคะยั้นคะยอส่งให้เมื่อแก้วอิดเอื้อน แก้วไม่ได้รังเกียจค่ะแต่ แต่แก้วไม่ต้องการรับไว้หรือ เขาชิงกล่าวต่ออย่างน้อยใจ แก้วกลัวป้า เด็กสาวกล่าวแก้เสียงแผ่วเบาไม่อยากให้เขาเสียน้ำใจ เมื่อกลัวป้าเห็นจะริบเอาไปแก้วก็เก็บซ่อนไว้กับกำไลสิ อินทร์แนะนำ ในที่สุดแก้วก็จำต้องรับของที่ระลึกจากอินทร์ต่อจากนั้นคนทั้งสองก็พากันกลับขึ้นเรือนพักโดยไม่ได้พูดอะไรต่อกันอีก อินทร์เงียบขรึมไปเพราะรักอาลัยเด็กสาวที่เดินอยู่เคียงข้างเขา เย็นวันนั้นในราวสิบเจ็ดนาฬิกา นางพวงก็มาถึงไร่ฝางคำและรับตัวปานแก้วไป หญิงอัปลักษณ์ลอบยิ้มเยาะ ในหน้าเมื่อแลเห็นสองสามีภรรยาเจ้าของไร่ที่มีทีท่าว่าอาลัยหลานสาวของหล่อน จบบทที่สี่